ดวงคนเกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์มักจะมีดวงชะตาที่แข็งแกร่งแม้ในช่วงใดดวงตกต้องตกทุกข์ได้ยากหรือพบอุปสรรคที่หนักหนาแต่จะกลับมาสามารถยืนหยัดต่อสู้และผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแม้ใครคิดร้ายก็ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุดอุปนิสัยของคนที่เกิดวันเสาร์ มีลักษณะความเป็นผู้นำหนักแน่นรักเกียรติและไม่เคยเอาเปรียบใครเป็นคนตรงไปตรงมามีความขยันอดทนทำงานเก่งเป็นคนเสียสละใจเด็ดเดี่ยวไม่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆเป็นคนที่โกรธยากแต่ถ้าโกรธแล้วก็จะโกรธนาน คนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่ไม่ค่อยไว้วางใจใครง่ายๆ เป็นคนที่มีความรู้ดีชอบความมั่นคงไม่ช่างพูดการที่จะทำอะไรก็ตามมักจะคิดก่อนตัดสินใจทุกครั้งถือเหตุผลเป็นหลักสำคัญบางคนเป็นคนเจ้าชู้แต่ไม่แสดงออกนิสัยเป็นคนเข้มงวดไม่เหลวไหลไม่ชอบแค้นเคืองใครมีความรับผิดชอบสูงคนที่เกิดวันเสาร์ส่วนใหญ่มักจะได้รับราชการหรือทำอาชีพที่มั่นคงและลักษณะเด่นของคนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่ดวงแข็งมากในจำนวนวันเกิดทั้ง7วันข้อเสียของคนที่เกิดวันเสาร์จะเสียตรงที่คำพูดคือพูดแล้วบางครั้งทำให้คนเสียใจโดยที่ไม่ระมัดระวังอย่างไรก็ดีคนที่เกิดวันเสาร์ก็เป็นคนที่ดีมีน้ำใจคนหนึ่งน่าคบทีเดียว